ไปนอนชิลริมทะเลชมพระอาทิตย์ตกมีกิจกรรมให้ทำเพียบ
ช
ที่ดุสิตธานีกระบี่บีชรีสอร์ทการันตีด้วยรางวัลระดับ
การ
Hall of Fame ประเภทที่พักนักท่องเที่ยวจากการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยครั้งที่
จาก
สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นี่อยู่ริมหาดคลองม่วงชายหาดส่วนตัวที่เต็มไปด้วยต้นไม้บรรยากาศร่มรื่นส่วนห้องพักก็มีให้เลือกหลายแบบตกแต่งดีไซน์ร่วมสมัย
ส่วน
ภายในห้องกว้างขวางมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบครัน ที่เราชอบมากๆเนี่ยคือห้องพักเขามีระเบียงไว้ชมวิวสวยๆรับลมเย็นๆด้วยส่วนใครเป็นสายกิจกรรมเนี่ยต้องถูกใจแน่นอน
ส่วน
เพราะที่นี่มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เห็นวิวทะเลกิจกรรมบนบกอย่างวอลเลย์บอลชายหาด
กิจ
หรือกิจกรรมทางน้ำอย่าง paddle board เรือคายักก็มีให้พายเล่นด้วย ช่วงเย็นห้ามพลาดต้องมาชมพระอาทิตย์ตกบรรยากาศดีสุดๆ แถมได้รูปสวยๆกันแน่นอนที่นี่เขายังมีห้องอาหารให้บริการด้วยนะ
ที่
บอกเลยว่าสมกับเป็นที่พักระดับ ห้า ดาวจริงๆ ใครมีแผนมาเที่ยวกระบี่ อยากแนะนำทุกคนให้มาพักที่นี่เลย จะพาคนรักพาเพื่อนหรือพาครอบ